ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพ เพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านกับผมนายชัชวาลแพทยาไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต 7พรรคไทยสร้างไทย ลูกอีสานดินแดนธงกุล่าห้องไห่เกษตรวิสัยปทุมรัฐเมืองสวงครับท่านประธาน ครับผมรู้สึกยินดีครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการอภิปราย ถึงญัตติเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหา ราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำ ซึ่งตามที่ทุกท่านเพื่อนสมาชิกได้ยื่น ญัตติมามีทั้งราคากุ้งราคาผลไม้ ราคาผลผลิตทางการเกษตรอื่นๆผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับท่านประธานเพราะประเทศของเรา มีพี่น้องเกษตรกรเป็นดั่งกระดูกสันหลังของชาติกล่าวคือเรามีพี่น้องประชาชน ที่ประกอบอาชีพ เป็นเกษตรกรจำนวนมาก แต่เรายังมีสินค้าทางการเกษตรที่มีราคาตกต่ำและมีต้นทุนสูง ในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ของผม หนึ่งในนั้นก็คือข้าวครับท่านประธาน เพื่อให้ท่านประธานเห็นภาพผมขออนุญาต นำเรียนถึงต้นทุน ของการทำนาในรอบปีของพี่น้องทุ่งกุลาร้องไห้ นะครับ1ไร่เนี่ยครับจะมีต้นทุนในการทำนาดังต่อไปนี้ท่านประธานครับ1ไถกบตอสั่ง ไถเปิดหน้าดินไถหว่านแต่ละครั้งเนี่ยครั้งละ250 บาท ค่าเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูก1ไร่ใช้1กระสอบ650 บาท ค่าฮอร์โมนอาหารเสริมต่างๆครับไร่ละ200 บาท รถเกี่ยวนี่ไร่ละ500ค่าขนส่งไร่ละ200แรงงานอื่นๆ300หนักสุดคือค่าปุ๋ยครับท่านประธาน ปุ๋ยสูตรที่ชาวนาทุ่งกุลาร้องไห้นิยมใช้ก็เป็นปุ๋ยสูตร15 15 15นะครับ ราคากระสอบละ 1,200 บาท1ไร่จะมีต้นทุน 3,800 บาทท่านประธาน นี่คือราคาต้นทุนนาหว่านนะครับ ถ้าเป็นนาปักดำก็จะสูงขึ้นไปอีกเพราะต้องใช้แรงงานเยอะ ทีนี้มาดูรายรับครับท่านประธานครับ1ไร่เนี่ยผลผลิตในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ย เต็มที่เลยครับ แค่300กิโลกรัมต่อไร่แหละครับ ยิ่งปีนี้ครับ น้ำเป็นปัจจัยหลักซึ่งมีแนวโน้มว่าจะขาดแคลนยิ่งลดต่ำส่วนราคาขายข้าวหอมมะลิ นะครับถ้าถึงฤดูการเก็บเกี่ยว1กิโลกรัมเนี่ย10 บาทก็รู้แล้วครับ ทุกวันนี้นะครับที่เห็นติดอยู่หน้าโรงสีกิโลกรัมละ16 บาทเนี่ย นี่คือราคาข้าวที่มีความชื้นต่ำหรือข้าวที่แห้ง ชาวนาตากเก็บขึ้นยุ้งข้าวรอไปขายได้ราคาดีช่วงนี้ครับ แต่ถึงเวลาที่ผลผลิตออกมา ทั้ง2 ล้านไร่ในทุ่งกุลาเนี่ย10 บาทนี่รู้แล้วครับ300กิโลกรัมคูณ10 บาท 3,000 บาทต่อไร่ หักลบคูณหารครับยังไม่ต้องทำนาขาดทุนแล้ว800ท่านประธานครับ นี่คือตัวเลขทางคณิตศาสตร์ มันชัดยิ่งกว่าชัดครับท่านประธาน ทำไปก็ขาดทุน แต่ที่ชาวนา ยังทนทำนาอยู่ทุกวันนี้ หนึ่งครับ มันคือจิตวิญญาณของความเป็นชาวนา ปู่ย่าตาทวดครับพาทำมา ถ้าไม่ทำก็อายผีบรรพบุรุษครับ และสองครับ ที่ยังทนทำนาเนี่ยทุกวันนี้เพื่อแค่รักษาสิทธิ์ ในการเป็นเกษตรกรแค่นั้นเอง เพื่อรับเงินส่วนต่างเงินชดเชยจากภาครัฐท่านประธาน นี่คือปัญหาฟังแล้วหดหู่ท่านประธานครับ หลายสิบปีที่เราพยายามแก้ปัญหาเรื่องข้าวเรื่องชาวนา ผมจึงอยากฝากท่านประธานนะครับ เป็นประเด็นข้อเสนอแนะไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบสะท้อนปัญหาของพี่น้องชาวนาทุ่งกุลาร้องไห้ หนึ่งนะครับอยากให้ช่วย ควบคุมต้นทุนการผลิตโดยเฉพาะราคาปุ๋ยที่เห็นเลยครับ สูงที่สุดคือปุ๋ยครับท่านประธาน ก่อนหน้านี้ครับ ปุ๋ยยังอยู่แค่สอบละ600-700ปีที่แล้ว 1,700 บาทครับ แต่ปีนี้ยังดีครับ 1,200 บาทแต่ก็ยังสูงอยู่ มีหนำซ้ำนะครับท่านประธาน ถ้าวันไหนที่ฝนตกนะครับอย่างวันนี้เนี่ย ถ้าฝนตกพรุ่งนี้ครับจาก 1,200 ขึ้นไปอีก100ครับ ราคาฉวัดเฉวียงครับขึ้นอยู่กับฝนอีก สองครับอยากให้สนับสนุนปัจจัยการผลิต โดยเฉพาะเรื่องน้ำเพื่อนสมาชิกก็ได้นำเรียนไปแล้วครับผมขอข้าม สุดท้ายประเด็นที่3คืออยากให้ทางรัฐบาลหน่วยงานที่รับผิดชอบ แสวงหาตลาดใหม่เพื่อเพิ่มมูลค่าข้าวไทยครับข้าวหอมมะลิเราเนี่ยดังไกลทั่วโลก แต่ราคาตกต่ำเหลือเกินท่านประธาน นอกจากราคาข้าวที่ตกต่ำ เกษตรกรอีสานรวมทั้งพี่น้องทุ่งกุลาบ้านผมเนี่ยครับ ยังมีอาชีพเสริมอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คืออาชีพเลี้ยงวัว ซึ่งมักจะทำควบคู่ ไปกับการทำนา แต่หลายปีที่ผ่านมาครับราคาวัวตกต่ำเป็นอย่างมากตั้งแต่ปี 2561 เป็นต้นมา ปัจจัยที่ทำให้ราคาวัวตกต่ำ ผมนำเสนอ3อย่างครับ3ประเด็น1วัวล้นตลาด ล้นตลาดเพราะพี่น้องเกษตรกรทนแบกรับต้นทุนไม่ไหวต้องขายทอดตลาด2มีการลักลอบ นำเข้าเนื้อวัวที่ผิดกฎหมายจากต่างประเทศสมาชิกหลายท่านก็นำเรียนแล้วครับ ส่วนประเด็นที่2อีกอย่างหนึ่งก็คือการค้นพบสารต้องห้าม ทำให้การส่งออกมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นจีนเวียดนาม และประเด็นที่3ครับ ปัญหาเนื้อวัวปัญหาเรื่องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวอย่างหนึ่งนั่นก็คือปัญหาเรื่องโรคระบาด การลักลอบนำเข้าวัว จากต่างประเทศนำมาซึ่งโรคระบาดเช่นปากเท้าเปื่อย lumpy skin ผมยกตัวอย่างเลยครับ lumpy skin เมื่อปี 2564 2 ปีที่แล้วครับ โรคนี้เป็นโรคอุบัติใหม่ มีสัญญาณว่าจะเกิดระบาดในพื้นที่ประเทศไทย ระบาดในพื้นที่รอบๆประเทศข้างเคียงแต่หน่วยงานที่รับผิดชอบไม่มีการเตรียมการ ปล่อยให้เกิดการระบาด องค์ความรู้ความเข้าใจของพี่น้องเกษตรกรไม่มีฮะ การป้องกันไม่มีการรักษาไม่มีพอโรคเข้ามาปล่อยตามยถากรรมเกิดความสูญเสีย พี่น้องเกษตรกรหลายคนยังคิดว่าวัวตัวเองนี่ถูกแตนตอดอยู่ครับ ไม่รู้ว่าเป็นโรคอุบัติใหม่ หน่วยงานที่รับผิดชอบทำอะไรอยู่ครับ นี่แหละครับ คือประเด็นที่ผมอยากฝากครับท่านประธานมีเวลาน้อย ข้อเสนอแนะนะครับผมอยากฝากไปทางหน่วยงานที่รับผิดชอบ ให้ช่วยเจรจาหาตลาดใหม่เพื่อรองรับวัวที่ล้นตลาด นะครับรัฐควรมีการตรวจสอบเรื่องการลักลอบนำเข้า แล้วก็ประเด็นอีกสุดท้ายก็คือควรจะถอดบทเรียน เรื่องโรคระบาดครับควรมีการเตรียมความพร้อมให้ดีกว่านี้เพิ่งผ่านมา2 ปีเองครับท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพครับ พี่น้องชาวนาพี่น้องเกษตรกรน้ำตาตก เห็ดหน้าสุมือเนี่ย ย้อนเอาเฟี้ยงไปหัว เลี้ยงงัวเนี่ยก็ย้อนเอาฝุ่นไปใส่หน้า เป็นคำพูดที่ให้กำลังใจตัวเองครับ ทำนาขาดทุน เอาฟางข้าวไปเลี้ยงวัวดีกว่า เลี้ยงวัวก็เอามูลวัวขี้วัวนะครับมาทำปุ๋ยใส่นา ฟังดูแล้วมันสิ้นหวังท่านประธาน ไม่รู้จะลืมตาอ้าปากได้อย่างไรผมหอบเอาความหวังของพี่น้องเกษตรกรชาวนาพี่น้องผู้เลี้ยงวัว มาเสนอต่อที่ประชุมแห่งนี้ ฝากท่านประธานครับขออนุญาตแนบปัญหาไปกับอีก11 ญัตติ ขอแอมแปะด้วยคนครับท่านประธานด้วยความเคารพครับ
ครับต่อไปขอ